พี่ไม้ครับ ผมสงสัยครับ ที่พี่เคยบอกว่านอนเร็วเพิ่มความสูงนี่มันต้องนอนตอนไหนนอนเวลาไหนเหรอครับ พี่ยังไงเหรอครับพี่มีน้องๆนะครับถามมากันเยอะมากเลยครับว่านอนยังไงให้สูงแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ ไม่ต้องงง เดี๋ยวเราให้ฟังกด sub ก่อนไปดูกันเลยใน
เอาไหมลองไมค์
พี่ไม้ครับ ผมทำตามคลิปที่พี่เคยบอกมาเกี่ยวกับเพิ่มความสูงครับ เพื่อนผมกับผมนะ สูงขึ้นเยอะเลย แน่นอนครับ เพราะว่าแต่ละอย่างที่พี่มาบอกนะครับ ก็มาจากประสบการณ์ตรงพี่เลยครับ มีการลองผิดลองถูกมาเยอะมากเลย จากที่พี่เคยสูงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดในตอนนั้น
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดในตอนนั้น
จนตอนนี้แล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้วครับ ใครยังไม่ดูดูย้อนหลังได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากสู้สู้ตามพี่ไม้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันนะ เราจะได้มาสู่ไปพร้อมกัน อย่าลืมกด sub กด sub รอบเดียวพอ เย่เย่แล้วก็มีคอนเทนต์นะครับ การดูแลอื่นๆนะครับ เช่น รักษาสิวก็ออกกำลังกายครับ แบบเสียเงินน้อยที่สุดเลยครับ เย้ ว่าแต่ว่าแต่การนอนที่ทำให้สูงขึ้นเนี่ยพี่ มันนอนเร็วแล้วเร็วคือกี่โมงพี่หนึ่งทุ่มนี่เร็วพอปะเดี๋ยวนั่นมันก็เร็วเกินไป เดี๋ยวเราก็ตื่นกลางคันหรอกนะ อ้าว แล้วนอนเร็วของพี่นี่มากี่โมงอะงงแล้วนะงงแล้วนะ อย่างแรกนะครับ ต้องรู้กันนะครับว่า growth hormone เนี่ยจะหลั่งออกมาดีที่สุดแล้วก็มากที่สุดเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ แล้วก็หลั่งออกมาตอนที่เรานอนหลับลึกด้วยนะครับ เออเออนอนหลับลึกนี่คือไงพี่ นอนหลับปุ๊บแล้วฝันถึงทะเลใต้ลึกอย่างนี้ปะไม่ใช่ครับ ถ้าเราฝันเนี่ยแปลว่าเรานอนหลับไม่ลึกนะครับ การหลับลึกนะครับคือเราต้องแบบไม่รู้สึกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนกลิ้ง หรือว่าการนอนกรน <laughs> นะครับ ก็ต้องหลับลึกไปเลยครับ โอ้พี่ผมเพิ่งเคยรู้เลยเนี่ยว่ามันมีหลับลึกหลับตื้นด้วยอะพี่ ใช่แล้วครับ แต่การนอนหลับลึกนะครับ ก็จะเกิดหลังจากที่เรานอนไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ดีที่สุดนะครับ ที่เรานอนหลับลึกและ growth hormone หลั่งออกมาดีที่สุดเลยเนี่ยคือตอน คือตอนคือตอนสี่ทุ่มครับโหยพี่สี่ทุ่มเลยเหรอ ผมนะให้ตีป้อมเลยไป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 เออแล้ว growth hormone คืออะไรใช่ไหม <laughs> พี่รู้ทันผมอีกแล้ว เอ๊ะผมลืมอะครับพี่มันคืออะไรอะคือฮอร์โมนเนี่ยนะครับที่ผลิตจากต่อมใต้สมองนะครับมีผลในการเจริญเติบโต แล้วก็มีผลในเรื่องของความสูงด้วยครับทำให้กล้ามเนื้อเราโตขึ้นด้วยครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัย ยี่สิบห้าบวกแบบพี่ใช่ไหมครับ growth hormone เนี่ยนะก็จะมีผลในเรื่องของการชะลอความแก่แล้วทำให้หน้าพี่เนี่ยเด็กลงด้วยครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับเราควรงดกินอาหารแล้วก็น้ำตาลนะครับก่อนนอนเนี่ยสามถึงสี่ชั่วโมงเลยนะ อืมทำไมพี่งง เมื่อเรากินอาหารและของหวานเข้าไปใช่ไหมครับ ตัวสารอินซูลินนะครับจะหลั่งออกมา และเป็นตัวที่ทำลาย growth hormone ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรงดกินอาหารแล้วก็น้ำตาลนะครับหลังหกโมงเย็น ถ้าเราหิวมากครับทำไงดีครับ ก็กินน้ำเปล่าไปเยอะๆนะครับ ผิวดีด้วย อ๋อ ผมเข้าใจและง่ายจังเลย ง่ายจังเลย เข้าใจจริงหรือเปล่า ไหนลองสรุปมาให้ฟังหน่อยดิ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คืองดกินข้าวหลังหกโมงเย็นเข้านอนตอนสี่ทุ่มเผยก็ฮอร์โมนหลั่งออกมาตอนดีที่สุดตอนหลับลึกใช่ไหมครับพี่ เก่งมาก เยี่ยม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปยืดความสูงตามที่พี่เคยบอกกันนะครับ กินข้าวเข้านอนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ มาเร็วไปเร็วตลอดเลยนะ ส่วนน้องคนไหนนะครับที่มีโอกาสสูงอยู่นะแนะนำให้รีบทำรีบสูงก่อนเลยนะครับ หรือใครนะครับ มีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวด กินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ แล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์สูงหลับนอนสูง สูง สูงบรืดหลับนอน บ๊ายบายรีบไปทำตามกันนะ